สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AssetWise สยามกีฬาคัพ 2024 ครับ วันนี้ครับเป็นเกมระหว่าง WT Football Club ครับ พบกับทางด้านราชวินิตบางแก้วครับ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีครับ ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดให้สัญญาณ เริ่มเกมครับมงเข้ามาตรงกลางไรบางแก้วจะจ่ายเพื่อน ยังทำได้ลองยิงกดลูกนี้มาหลุดเสาออกไปครับ ยังไม่ได้ครับประตูขึ้นนำของราชวินิตบางแก้ว ดูว่าช้าครับ จังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ดีแล้ว โหเลี้ยงจนได้ช่องลองกดดูอะไรครับ ตรงกลางเก็บได้แล้วจะป้ายต่อไม่แม่นครับตัดได้ จินกวี พลิกลูกนี้ทำได้สวยเลยครับวีรพงษ์แล้วลองซัดดูก็ไม่เข้ากรอบอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับทางด้าน โอ้โหเทิร์นตรงนี้ ทำได้สวยแล้วครับวีรพงศ์ก่อนที่จะตัดสินใจยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดึงกลับมาก่อนแล้วจะแหวกตรงกลางไม่ผ่านราชวินิตบางแก้วตัดได้ ด้านหน้าถึงด้วยครับแล้วแทงออกด้านข้างมามีพื้นที่เลยครับตรงนั้น ได้ลากขึ้นมารัชนนท์เปิดเข้ามาได้ชาลูกนี้1-0เลยครับราชวินิตบางแก้วขึ้นนำ โอ้โหแล้ว เป็นทางด้านหมายเลข 20 ครับ ทางด้านณัฐนนท์ โคชแพทย์ครับที่ ยิงประตูขึ้นนำให้ทางฝั่งโรงเรียนราชวินิตบางแก้วดูภาพช้าหน่อยครับจังหวะเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหยืนเดี่ยวๆโล่งๆตรงนั้นครับ แม่เอาไม่อยู่เลยครับผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะเปิดของทางด้านรัชชานนท์ครับเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหจ่อของณัฐนนท์ครับ พอเร่งแล้วก็มักจะเสียในพื้นที่อันตรายแล้วดูตรงนี้ก่อนครับมาแล้วครับเศรษฐวุฒิ ไหลมาแล้วได้ยิงลูกนี้ยังมีตัวคุมเส้นแล้วเขี่ยวมาได้ครับโอ้โห นี่ครับจังหวะ ของเศรษฐวุฒิเลิศสามารถแทงมาแล้วเป็นนี่ครับวีรพงษ์จันทร์ขอนแก่นครับได้ลองจบ ผ่านผู้รักษาประตูมายังมีตัวคุมเส้นอีกครับ ไหลทะลุช่องมาในกรอบเขตโทษแล้วได้ลองยิงลูกนี้ชนเสาแล้วจังหวะซ้ำยังเคลียร์ออกมาได้ครับโอ้โหไม่ข้ามเส้นครับจังหวะนี้ของราวีบางแก้ว อู้ดูภาพช้ากันหน่อยครับโอ้โหแต่กล้องจับมาที่หมายเลข77ครับโอ้ทางด้านธนัทขันติวัฒนาครับเคลียร์ออกมาได้เมื่อสักครู่ดูภาพช้าหน่อยครับ โอ้จังหวะไหลมาให้ทางด้านรัชนนท์ ลองกดลูกนี้โอ้ชนเต็มเสาแล้วจังหวะซ้ำเนี่ยโดนไม่ดีเท่าไหร่ก่อนจะตามเคลียร์มาได้ครับพุทธิพัฒน์ แล้วดีจังหวะเดียวตัวหลังมีแล้วได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห1-1ครับประตูตีเสมอของ WT Football Club มาแล้วครับ โอ้แล้วสะใจเลยครับมาได้ประตูในช่วง ท้ายครึ่งหลังเลยครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับ จังหวะโอ้โหถอยมาตรงนี้ครับ วีรพงษ์ดีดให้ทางด้านกัปตันทีมเขาครับเศรษฐวุฒิจิ้มบอลส่วนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ดูกันอีกทีนะครับ จังหวะจ่ายติดแล้วโอ้โหบอลมาเข้าทางทางด้านของวีรพงษ์ครับ แล้วได้ตามมาจิ้มของเศรษฐวุฒิเลิศสามารถเข้าไปก็เรียบร้อยเลยครับ กำแพง3คนนะครับ WT Football แล้วลองเปิดบอลเสาแรกแล้วเปลี่ยนจุดลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหประตูขึ้นนำของราชวินิตบางแก้ว อูเล่นฟรีคิกหลอกมาแบบนี้แล้วได้ประตูเลยครับจากหมายเลข2ครับชัยพัฒน์มา4ครับลงมาเป็น super sub เลย โอ้ไม่ใช่นะครับเป็น24นะครับคมธงหานธงชัยครับ นี่ครับหูสะใจเลยครับ ย้อนดูภาพช้ากันหน่อยครับ นี่ครับเป็นจังหวะเปิดเข้ามาแล้วหูดีตรงนี้ พยายามจะฟ้องเอาล้ำหน้าแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับบอมเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษโดนดักไว้ได้โอ้โหในกรอบเขตโทษเนี่ยราชวินิตบางแก้วยืนกันอยู่ 5-6 คนเลยครับแล้วผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดยาวครับจบเกมครับเป็นทางด้าน โรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับที่เอาชนะทางด้าน WT Football Club ไปได้ด้วยสกอร์1-2ครับ
ชมถ่ายทอดสดพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวและการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ Siamkeela Cup